เที่ยวอุตรดิตถ์หนึ่งวันไปไหนดี ที่แรกเลยนะคะ วัดพระแท่นศิลาอาสน์ของเราชาวอุตรดิตถ์นี้เองจ้า วันนี้ในฐานะเจ้าบ้านที่ดีนะคะ ก็จะพาคณะทัวร์เกษียณสำราญนะคะของคณะครูอาจารย์จากจังหวัดพิษณุโลก
จะอยู่ด้านล่างครับ
มาเยือนอุตรดิตถ์นะคะ
จะอยู่ด้านล่างในนี้ต้องมองจากกระจกลงมาจะเห็นครับ อ่า เห็นไหมต้องก้มๆขย่งขย่ง เราที่สามถ้าไหนสำเร็จ จะเบาแต่ถ้าไหน ยากกว่า
ครูก้องนะคะ ก็เป็นคนพระแท่นโดยกำเนิดนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าต้องทำอะไรยังไง
ยกอึ๊บทีเดียวเลยอะ
แหม ยกพระนะคะ ดูซิว่าจะยกขึ้นทุกองค์ไหม
จะยกถ้าถ้าจริงๆก็จะยกประมาณ
แต่ละองค์เนี่ยเราก็สามารถอธิษฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภ การงาน แล้วก็เรื่องคู่ครองอะไรอย่างนี้นะคะ
สู้ๆ
เสร็จแล้วก็ต้องมาเซลฟี่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาลุ้นโชครับทรัพย์กันตรงนี้ได้เลยค่ะ และตรงนี้นะคะ วัดพระแท่นศิลาอาสน์ของเราก็ยังมี งานศิลปะต่างๆนะคะ ภาพวาด แล้วก็วัตถุมงคลนะเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ ด่านแรกเขาชั่งน้ำหนักก่อนเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นภาษาโบราณนะ อ่า เหมือนเป็นภาษาลาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เครื่องรางของขลังก็ตรงนี้เลยนะคะ มาช้อปปิ้งกันได้เลยค่ะ มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ของหายากและที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนก็มีอยู่ที่นี่นะคะ
เตาโล่อังโล่ กาแฟไงโอเลี้ยงเราไหม
เครื่องต้มกาแฟสมัยโบราณนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่อาจารย์แม่เขาก็สาธิตให้ดูนะ ว่าแบบนี้ อ่า นี่คือไม้เท้านะคะ พระฤาษีสมัยก่อนใช้ไม้เท้าแบบนี้ ลำดับต่อมานะคะ จะเป็นงานศิลปะนะคะ เป็นงานภาพวาดนะคะ ก็จะเป็นของเจ้าอาวาสองค์เก่านะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วเนาะ และจะบอกว่าผลงานทุกชิ้นเนี่ยค่ะ งานจิตรกรรม คือวาดเองทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าท่านไม่อยู่แล้วก็คือสามารถมาซื้อได้นะคะ ก็จะมีราคาติดไว้บางภาพก็ไม่มีนะคะ อย่างบางภาพอะค่ะ โอ้ ราคาไม่เบานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าราคาเท่าไหร่ นี่ก็ของศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ไม่เบาไม่เบานะเนี่ย เนี่ย
ช่วย
สามหมื่นนะคะ
ตัวอย่างภาพนี้นะคะ สามหมื่นนะคะ
ไม่เบา
นี่
ภาพใหญ่ห้าหมื่นเอง <laughs> ห้าหมื่นเอง
และสำหรับภาพนี้ก็ ห้าหมื่นบาท
พี่ก้อง อันนี้ใช่ไหมห้าหมื่นอ่ะ เนี่ยห้าหมื่น
บางภาพหลักร้อยก็มีนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นค่ะ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะคะ เราอยากให้ทุกท่านได้เห็นภาพวาดศิลปะความงามสวยๆงามแบบนี้นะคะ อุตรดิตถ์ของเราก็มีดีไม่แพ้ที่อื่นเลยนะคะ นี่ ซึ่งแต่ละภาพนะคะ บ่งบอกถึงเรื่องราวต่างๆนะคะ ทั้งสมัยพุทธกาลนะคะ แล้วก็ในสมัยปัจจุบันนะคะ ภาพนางในวรรณคดีนะคะ เกจิอาจารย์ดังนะคะ โอ้โห เยอะแยะมากมาย และนี่ก็น่าจะเป็นองค์น้ำโบราณนะคะ นี่ชมภาพกันต่อเลยค่ะ เยอะมาก จะเห็นได้ว่าพระแท่นศิลาอาสน์นะคะ ก็ยังมีงานศิลปะ งานจิตรกรรมสวยงามศิลปะสวยๆแบบนี้นะคะ แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะคะ เพราะมาทั้งทีแล้วต้องมาให้ถึงมาให้สุดนะคะ มาให้ครบ ท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักของเรานั่นเองนะคะ ใครจะได้เป็นเจ้าของเนาะ เดี๋ยวมาดูสิ่งนี้นะคะ ลองเดาดูนะคะ หรือคอมเมนต์มากันก็ได้นะคะ ว่าคืออะไร
อ๋อ อ๋อออก อ๋อ เครื่องสีข้าวสมัยโบราณ ใช่ของโบราณ แล้วอันนี้คือยังไง อืมเอามายังไง อ๋อ แล้วอันเนี้ย อันนี้ ข้าว
ที่ว่าที่เขาเคี่ยวอ้อย
ก็ออกกันมาแล้วนะคะ ออกมาปั๊บก็เจอรถคันนี้เลยค่ะ โอ้โห ดูนะคะ การประดับตกแต่ง เที่ยวกันเหนื่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวแวะไปดื่มน้ำกันนะคะ เพราะว่าน่าจะกระหายน้ำกันแล้วนะคะ ก็เป็นร้านเดียวนะคะที่มีที่นี่นะคะ เป็นร้านขายของฝากแล้วก็ขายเครื่องดื่มด้วยนะคะ และนี่คือข้าวเกรียบว่าวนะคะ คือแปลงร่างมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ นี่เขาก็จะเซียนพระนะคะ ใครชอบก็มาตรงมุมนี้ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปหาของอร่อยอร่อยแบบพื้นบ้านพื้นบ้านในลับแลทานกันนะคะ เดี๋ยวเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวตามมาได้เลยนะคะ ติดตามตอนต่อไปใน อี พี สอง นะคะ